เหรอ อ้วงต้วง อ้วงต้วงคิดถึงลุงต๋องเหรอ เหรอ เหรออ้วงต้วงเหรอ อ้วงต้วงคิดถึงลุงต๋องเหรอขอจับขาหน่อย อุ้ย
เพียง
อุ้ยฮัจใจ
เพียง
ฮัจใจไม่ออกอ่ะ อืมเซิร์ฟ
เพียง รู้จักปะ
อ้วงต้วงมาหาลุงต๋องเหรออ้วงต้วงเหรอ
รู้จักลุงต๋องปะ
อ้วงต้วง
จักปะ
<laughs> ไม่จับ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 
อย่า ไม่เอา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 
เอาไม่จับแล้วไม่จับแล้วลุงต๋องไม่จับแล้ว
ไปแล้วไปแล้วลุงต๋องไปแล้ว
ลุงต๋องไม่จับแล้วลุงต๋องไม่จับแล้ว
โอ้เขาอยู่ของเขาดีๆเนาะ
โอ้มันเป็นอะไรถูกนิดถูกตัวหน่อยไม่ได้เลยไง
โอ้เขาอยู่ของเขาดีๆเนาะโอ้
โอ้โห
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วลุงต๋องไปเลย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 ค่ะ
เอาลุงต๋องไปลุงต๋องไปลุงต๋องไปดีกว่าลุงต๋องไปดีกว่า
ลุงต๋องไปเที่ยวเลยไม่ต้องรออ้วงนะ ลูกหมูจะนอนแล้วค่ะอืมเออลูกหมูจะนอนแล้ว
ง่วงนอนละ ที่รักกล่อมนอนไปเลยโอ้
อืม ลูกหมูจะนอนแล้วค่ะ เออลูกหมูไม่เล่นกับลุงต๋องแล้วค่ะ อืมอืม ลุงต๋องไปแล้ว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  จุกจุกกับพี่เจี๊ยบลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้ว ไอ้ลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้วโอเคโอเคลุงต๋องไปแล้วออกต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้ว ลุงต๋องไปแล้ว ลุงต๋องไปเลย ลุงต๋องไปเลย
<laughs> หงุดหงิดอะไรวะ
เต่าเต่า
หิวนมปะเนี่ย
เต่ามันมีสี
ไปกินนมเลยไปเลยให้เจ๊พากินนมเลย
มันจะ
ไปกินนมนะกินนมแล้วนอนนะโอ้ถ้านอนตอนนี้นอนตอนนี้จะตื่นตอนไหนเนี่ย
เต่าเอ้ยเต่า
นะ แม่ไม่ให้นอนตอนนี้แน่เลย
ขา
ใช่ไหม
สีตีนเดินมาอันมันทำโป๊ะปุ๊บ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 
เดี๋ยวให้นอนตอนตอนทุ่มหนึ่ง
เต่าเอ้ยเต่า
แต่นะอยากกินนมแล้วนอนแน่เลย
เต่ามันมีสีขา สีตีนเดินมามันทำปุ๊บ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  อันหนึ่งสองสาม
ถ้านอนตอนนี้จะตื่นดึก
ปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ แอมเชอรี่จักรจี้หัวใจ
เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับ
แอมตกบันได
เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับ
หัวใจจิ้มขี้ จ้ามาจักทิงจ้ามาจักทิงจ้ามาจักทิงจ้า
เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับ
จ้ามาจักทิงจ้ามาจักทิงจ้ามาจักทิงจ้า จ้ามาจักทิงจ้าอ่ะตบมือด้วยค่ะอ่ะตบมือด้วยค่ะเอาไม่ตบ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 โอ้ไม่ตบไม่ตบโอ้ไม่ตบ
คนเออคนจะนอนเหมือนจะหลับโอ้โอ้จะหลับเมื่อกี้จะหลับแล้ว
จ้ามาจักทิงจ้ามาจักทิงจ้ามาจักทิงจ้า
อ่ะนอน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  กำลังเคลิ้ม
เอาไม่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 ตบไม่ตบไม่ตบไม่ตบเออไม่ต้องตบไม่ต้องตบไม่ต้องตบโอ้ เต่าเอ้ยเต่า
จะนอนจะนอน
เต่าไม่มีสีขา สีตีนเดิ มามันทำหัวผุผุโผโผ วันนี้เพลียไงไปโรงพยาบาลมา เพลีย
เดี๋ยวก็หลับ
โรงพยาบาลร้อน
เดี๋ยวก็หลับ
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา
อ๋อย้ายกล่อมนอน
สี่ตีนเดินมามันทำหัวผุผุโผโผ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวผุผุโผโผ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวผุผุโผโผ กุ๊กกุ๊กไก่
หลับ
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องจิ๊บจิ๊บแม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย
หลับ
ง่วง
อืม
เพลียไงวันนี้ไปโรงพยาบาลมา
ไปเอาไปนอนที่ไปนอนเลย เรียบร้อย
รู้แล้วถ้าเกิดว่าถ้าง่วงนอนดุลุงต๋องห้ามแหย่
อืม
ลุงต๋องห้ามแหย่เลย
ไปเอาไปนอนเลยเรียบร้อยหลับ ไปนอนเลยไป หลับเรียบร้อย